คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ เราว่าเราเล่นทาร่าไม่แข็งว่ะ แต่ก็นั่นแหละ กดมาละ ทรงเจเวอร์ <laughs> อายะแกรก เรียวมานี่ว่ะ มันเคยดูปะ มันจะมีช่องนึงใน TikTok อะที่พูดแบบว่าเรียวมาแทงเสยอย่างเงี้ย <laughs> เราเราเคยไปลองเล่นแหละเรียวมา ไม่แทงไม่เสยไม่อะไรใครทั้งนั้นอะงง มาละคัช ฝั่งตรงข้ามมีแกรกขนาดนี้ก็ออกล้างไปเลยดีครับ ก็โดดเข้าไปทุบเลย เป็นไง มาถึงก็เสียฟิกเลยนันตย่า แล้วก็มาโซนบัฟต่อ ฮันแน่จะมาแย่งละสิ เสียใจด้วยนะป่าเราฟาร์มบูไปแล้ว เจ๊มาช่วยแล้วจ้ะ โอ้โห เกือบตาย เฮ้อโดนดึง อื้อหือ แวนนี่นะ ว่ะ ต้องกลับบ้านแล้วครับ เฮ้ย ยังไม่มีล้างเลย อ่า execute อืม ไม่รอด <laughs> ตุยแน่ทีริ แกรกระวังผีหลอกนะ <laughs> เราบอกแล้วว่าแถวนี้ผีมันดู เราเปิดหน้าต่างดูอีกแหละ ไม่รู้ดูอะไรเหมือนกันแต่ชอบเปิดมากเลยไอ้หน้าต่างเนี่ย เฮ้ย เรียวมาโดนผีหลอกไปอีกคน มี ulti แล้วครับ โลมแท้งมี ulti นะคะ โลมแท้งมี ulti นะคะ สายกิลเพย์ไม่มี แต่มี ulti นะคะ <laughs> โอ้ย เมตุย คือเพลงมันติดอยู่ในหัว ส่งสัญญาณ attack มาขนาดนี้ก็เดินออกจากพุ่มไปดีครับ อุ้ย เมดเขาซุ่ม กดล้าง อือหือ กดล้างกดไว้อันควร ผมเซ็ง อือหือ ขอโทษ เราล้างจากนาตาย่า แล้วมันก็ไปติดแกรก เฮ้ย แต่เราก็ได้ carry เขามา แต่ carry เราก็ตุยเหมือนกัน โดนผีหลอกแน่ <laughs>
Very good.
ฉากเมื่อกี้สอนให้รู้ว่ากดของโลมผิดจังหวะ ทีมตุยนะคะ พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต พลิกวิกฤตให้เป็นวิบัติ สวัสดีค่ะ อุ้ยผีตุย เลิศมากบอนนี่ เฮ้ย ฟิกเป้เหรอ โอ๊ย เฮ้ย ไปละ แล้วเมื่อกี้คือแบบว่า คลิปมันมีแค่ตัวเดียวอะ ฟิกยังไงมันก็น่าจะไม่รอดถูกเสายิง ขอโทษค่ะพี่ ผมไม่มี skill ค่ะพี่ พี่แวนเฮ้อ เยี่ยมวอขาตุย นะ เป็นไง พอได้ตีแต่เราทีนี้ก็เลยได้เสา
พี่มาละน้อง
แวนโดนผีหลอกแน่ห้อยพระหรือเปล่า
Our middle lane tower is under attack.
<laughs> ไม่มีงานให้ทำแล้วใช่ไหมเลนนี้เราจะไปกลางละ อื้อหือมีงานอยู่เลนบนวะทำไมเราเรียกตำแหน่งเลนสลับกันปะวะงง ผีหลอกโดนผีหลอกแน่ อุ๊ย วอขาดมันขับม้าสู้อะ เลือดเด้ง ในในหมู่พวกเรามีใครออกตัดเลือดบ้างเนี่ยมีใครออกตัดเลือดแล้วบ้าง <laughs> ยับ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 จุกจักจุกจัก โคตรตะลุมบอลสามหนึ่งที่แท้ตีดากันเถอะพวกเรา <laughs> โอ้ยบอนนี่บอนนี่แกรกอยู่ตรงนั้น อยู่เลนอาบิโซ เดี๋ยวไปช่วย คีบกลางเข้า
Your team has destroyed
แวนอ๋อ อ้า อ้า หนูไปหนูมีเลือดหนู
An ally has been defeated.
อืมตัวอยู่ดี
You have been defeated.
ระวังนะระวังนะ นั่นเรียวมะ ถ้าให้เดานะเราว่าปกติทีริน่าจะเล่น mage เพราะยืนไกลมากส่วนบอนนี่เนี่ยปกติน่าจะเล่น fighter เพราะอยู่ใกล้ตลอดเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายบอนนี่ อุ้ย เลิศมากเป้ อุ้ยพี่เอ็มโดน shutdown เคคีปเคคีปเคคีป ผีหลอกผีมาหลอกวิญญาณกำลังตามติดเออสุดมากเป้
Attack the enemy
<laughs> จะเอาเลือดเหรอโทษโทษโทษ
Attack. Keep an eye on the tower. Our Slayer Lane tower is under attack.
เสร็จ
You have defeated an enemy.
พี่มาแล้วน้อง นี่เป็นไงมาลาด <laughs> อุ้ย
Dark Slayer has been summoned.
ระยะล้างมัน
Ally has been defeated.
โอ้ย มีตัดเลือดกันไหมทุกคน วอขาดเลือดไม่ลดเลยโอ้ my god
Tower. An ally has been defeated.
ทีรีช่วยเราด้วย ฮ่าช่วยไม่ทันคาป้อมแน่นอนทีรี
Our middle lane tower is under attack.
น่อเป็นไงผีหลอกคู่ยืนคู่ก็โดนผีหลอกตุยเลยเกมนี้ผีดุครับ โอ้โห อือหือ เสาแตกหมดยัง <laughs> มาช่วยตีเสาแล้วครับ
Has destroyed
เก่งมากไดโนเสาร์ม่วง เรียวมามา
Team has destroyed a tower.
ล้อเล่นล้อเล่นมาเดินเฉยๆ ปล่อย ปล่อยอันตีใส่แหละวันนี้ อื้อหือ กดล้างให้ <laughs> แครี่เรายังไม่ทันได้ตีใครเลยอะ ตุยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอนนี่
An ally has been defeated.
หืมเราไม่ได้ออกดาบชมพูนะเนี่ย เลือดเลือดวอลขาดมันจะเด้งอะดิ
Ally has been defeated.
เอาว่า ผีหลอก ใครไม่ห้อยพระโดนผีหลอกจนตายนะ เย้โห ถ้าคิวติดกันกว่านี้คือขึ้น quad kill เลยนะ เพนเก็บสี่ ส่วนเราตีเสา ไปด้วย
Legendary. An enemy has been defeated.
เฮ้ยอะคาป้อมเลยเหรอพี่ อืม ไม่มีล้างนะ แง่หนูไม่มีล้าง <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
ตีดักดีกว่า ช่วยป่าตีดักดีกว่า ตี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 
Dark Slayer has been defeated.
เอาเป้ ไม่นะ โอ้โห และ execute ตอนวอลขาดมีเกาะ เฮ้ย โตเกียวดิฟว่ะ พี เอ็ม ตีเลย ตีเลย
Dark Slayer has been summoned.
<laughs> ทำไมวันนี้วิ่งเข้าไปใกล้จังอะ <laughs> มันกด skill ไกลๆได้ไม่ใช่เหรอวะ อ่า ยื่นมาเป็นแบบ เอาแล้วบอนนี่ฟิกเข้า เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ เรามีทุกอย่างพร้อม
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเรามีทุกอย่างพร้อม เอาปะล่ะ
<laughs> เรามีทุกอย่างพร้อม แต่เพื่อนไม่พร้อม โอ้ยเครียดว่ะ เย่ เย่ ไม่ไหวแล้ว ไม่นะ เราจะเสียเพจไปไม่ได้ อ๋อ เขาห้อยสร้อยพระแหละ แกรกใส่สร้อยพระเรียบร้อย ไปเข้าทีเดียวเขาไม่ตุยแล้วนะ เพื่อเสาแตกอีกแล้ว ไปด้วยครับ <laughs> ทาร่าเดินบนมอไซค์
Is pushing.
อะไรไม่รู้ตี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 
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ทุบ <laughs> อีกแล้วเหรอ ทำไมเราเล่นแบบนี้ แต่วอนนี่เขาตีใกล้มากเลยอะใจเขาต้องเป็น fighter แน่
กำลังสงสัยว่าทำไม mage เรามันมันเหมือนเหมือนทำตัวเหมือนคนตีใกล้เลย
Our base tower is under attack.
ๆ <laughs> เออหนูก็คิดเหมือนกัน
Our base is under attack.
จริง skill มันโยนโยนไปไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าวงในเลยแล้วนะ
เออ ตายว่าเข้ามาล้วงในป้อม ไปด้วยไม่ทัน
Base tower is under attack.
กรีเสาชั้น โอ้ยเพน <laughs> เพ
Our base is under attack.
นเขาไม่มีสร้อยกันผีแล้วนะ แต่ถ้าเพนจะตีเราก็จะตีด้วย เราจะช่วย เลิศมาก ไม่นะ ฉันไม่ได้จะกดยอมแพ้ ฉันกดผิด ก็เข้าไปทุบเลยดิครับ อ้าเราเสียกำลังรบหลักของเราไปแล้ว
Towers are down.
นี่เป็นไง แค่แกว่งค้อนเสาก็แตก เออ <laughs> ไม่ใช่นะ ตีก่อนหน้านี้แล้ว
Attack!
โอ้ยเธอแย่งที่นั่งเราอะทีริ นี่ทุบดักแต่ไม่โดน ล้างคู่ดาวหกสิบวินะคะ ระวังโดนดึงหลัดใต้พาป้อม เยี่ยม จะดูดเพื่อนเราก็เชิญ เราจะตีป้อม เรามาเพื่อตีป้อมสลัม เย้ <coughs>
This is my song.
เพนอย่างแอคอะดูดิ <laughs> โอ้โห เกือบได้ที่โหล ผลพวงของการเข้าไปตุยแบบแบบมั่นใจอะ ซึ่งเกมนี้ก็สอนให้รู้ว่าคนดีผีคุ้มนะคะ สวัสดีค่ะ